พลวัตเศรษฐกิจทิศทางการลงทุน
เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะเข้าสู่ช่วงที่สองค่ะพลวัตเศรษฐกิจทิศทางการลงทุนนะคะมาถึงเบรกนี้ค่ะมาพูดคุยกันเรื่องของระบบการสอบการเตรียมตัวเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาของเยาวชนหรือน้องๆนักเรียนนะคะตอนนี้ยังอยู่ในชั้นม.ปลายหรือว่าเตรียมตัวกันแล้วล่ะค่ะก็เขาจะมีรายละเอียดเรื่องของการสอบ ที ซี เอ เอส อืมอันนี้เขาบอกว่าเริ่มนำมาใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะเป็นการรับเข้ามหาวิทยาลัยรูปแบบใหม่ วันนี้นะคะพูดคุยกันกับอาจารย์วัชรพลคงพิบูลกิจอาจารย์ประจำภาควิชาการศึกษาทั่วไปคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุยกันเรื่องของการเตรียมตัวสอบที่เรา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 อ่านว่าอะไรคะ ที แคส หรือว่า ที ซี เอ เอส คะอาจารย์
อ่าเรียกได้สองอย่างเลยครับ
เรียกได้สองอย่างเนาะ ที แคส หกสี่
ครับ ครับ เด็กจะเรียกกันว่า ที แคส ครับ เรียกง่ายดีครับ
อืมอืมเพิ่งเอามาใช้เมื่อปีหกหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
แปลว่าน้องๆหลายคนก็เขาก็คงไม่งงแล้วล่ะของเรื่องของระบบหรืออะไรต่างๆ
ก็พอดีปีนี้ครับมีการจัดรูปแบบใหม่ครับ ของปีหกสี่ครับ
อ๋อ อ๋อค่ะยังไงคะแบบใหม่ยังไงคะ
ก็คืออาอาจารย์ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าที
ได้ค่ะได้ค่ะ
แคส เนี่ยมันคือระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของประเทศไทย เราจะเรียกว่า ที ซี เอ เอส ครับ หรือ ทีแคส
ค่ะ ค่ะ
โดยปกตินะครับของปีที่แล้วแล้วมาเนี่ยแบบเก่านะครับ ก็คือมันจะแตกต่างจากปัจจุบันก็คือมันจะมีทั้งหมดห้ารูปแบบห้ารอบครับ
ค่ะ ห้ารอบด้วยกันค่ะ
แต่ปัจจุบัน จะมีเหลือสี่รอบครับ
อ๋อลดลงมาเหลือแค่สี่รอบต่างกันในแต่ละช่วงเวลาที่ต้องลดนี่ต้องถามก่อนว่าเพราะอะไรคะ
ใช่ครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
อ๋อโควิดเด็กปิดเทอมเอ่อปิดเรียนไปเนาะเรียนกันไม่ทัน
มีสถานการณ์โควิดใช่ครับ ก็ทำให้เวลาในการเปิดรับสมัครสอบมันน้อยลงครับ
อืมอืมอืมค่ะแล้วสี่รอบนี้แบ่งเป็นอะไรยังไงบ้างคะขั้นตอนของแต่ละรอบค่ะอาจารย์
ครับ สี่รอบนะครับ มันจะเป็นห้ารูปแบบครับ
ค่ะ
รูปแบบที่หนึ่งครับ รอบที่หนึ่งก็คือรอบ portfolio ครับ รอบนี้
portfolio แฟ้มประวัติใช่ไหมคะ
ก็คือใช่ครับ รอบนี้จะไม่มีการสอบครับ ก็คือ เป็นส่งแฟ้มความสามารถอันนี้
อืม
สมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยเลยครับ
อ๋อหมายถึงถ้าน้องๆคนไหนเขามีความสามารถพิเศษแล้วแฟ้มประวัติโอ้ประกาศเกียรติคุณของเขาเยอะมากๆเลยมารอบนี้แล้วก็ส่งยื่นไปที่มหาวิทยาลัยที่น้องน้องๆนั้นสนใจใช่ไหมคะยื่นตรงกับมหาวิทยาลัย
ใช่เลยครับ ยื่นตรงกับมหาวิทยาลัยเลยครับ
ค่ะอันนี้คือตั้งแต่ช่วงเวลาเดือนไหนถึงเดือนไหนคะเนี่ย portfolio รอบแรก
ก็ก็ก็จะเป็นช่วงเวลานี้ครับ ก็ช่วงมกราต้นปีครับ มกรากุมภา
อ๋อ ค่ะ
มีนาครับครับ
มกรากุมภามีนางั้นแปลว่านี่อยู่ในช่วงเลยสิเนาะน้องคนไหนสนใจก็ยื่น
ครับ
portfolio ทำแฟ้มประวัติคุณสมบัติพิเศษของตัวเองไปส่วนรอบที่สองล่ะคะ
ครับ รอบที่สองเป็นรอบโควต้าครับ รอบนี้จะเป็นรอบแบบพื้นที่ใกล้บ้านนะครับ
รอบ
ครับ
อ๋อในเขตการศึกษาพื้นที่นั้นๆมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตโรงเรียนอยู่โซนนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรอบโควต้าเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อรอบโควต้า เอออันนี้สมัครได้โดยตรงกับมหาวิทยาลัยนั้นๆใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยเลยครับ
เหมือนกัน ค่ะแล้วระยะเวลาของของรอบสอง
ก็จะเป็นช่วงมีนาเมษาครับ
มีนาเมษาเนาะอ่ารอบที่สามแล้วคะ
ครับ ก็รอบที่สามรอบที่สี่นะครับจะเกิดหลังจากการสอบ แกด แพท โอเน็ต แล้วก็เก้าวิชาสามัญครับ
อ๋อ
รอบที่สาม
ค่ะ
เราก็จะเอาคะแนนส่วนนั้นก็คือเราจะมีคะแนนก็คือ แกด แพท เก้าวิชาสามัญ โอเน็ต เกรดเราจะมีอยู่ในมือของเราแล้วครับตอนนี้
อ๋อค่ะค่ะทำไมเด็กไทยสอบเยอะขนาดนี้ <laughs> แกดแพดโอเน็ตนี่มันสอบอะไรกันนะคะสอบวิชาอะไรกันนะคะน่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเขาต้องค้นค้นหาตัวเองก่อนว่าเขาอยากเป็นอะไรครับเขาก็จะเลือกสอบในด้านเขา
อืม อืมอืมแต่ว่าแกดแพดนี่เราเราสอบเราใช้วิธีสอบแกดแพดนี้หลายปีมาแล้วเนาะคะใช่ไหมคะอาจารย์
จะใช้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม อ๋อนี่คือที่ต้องถามคือถามเผื่อหลานด้วยนะ <laughs> หลานเตรียมจะต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะคะสอบ
ครับ
แกดแพดก็คือใช้คะแนนมาตัดสินกันในรอบที่สามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
โดยที่รอบรอบที่สามเนี่ยเรามีคะแนนอยู่ในมือของเราของเราแล้วครับ แต่จะแบ่งเป็น
ค่ะ
admission หนึ่งกับ admission สองครับ
อืมเรานี่หมายถึงตัวนักเรียนน้องๆเองหรือว่าทางมหาวิทยาลัย
นักนัก ใช่ครับ
อ๋อน้องๆเขาจะรู้คะแนนของเขาแล้ว
นักศึกษาครับน้องๆจะรู้คะแนนของตัวเองแล้วครับ
อืมค่ะอันนี้เขาสอบกันไปแล้วหรือยังคะเนี่ยแกดแพดโอเน็ตเก้าวิชาสามัญเนี่ย
ก็ อ่าก็ก็ยังครับกำลังจะสอบครับ
เขาสอบกันช่วงไหนคะ
ก็ประมาณอ่าปลายปลายเดือนหน้าครับโอเน็ต
อ๋อแปลว่าตอนนี้ก็จะเห็นน้องๆกวดวิชากันแบบนะ
เด็กๆก็จะเตรียมตัวกันแล้วครับใช่ครับ
เตรียมตัวจะสอบกันแล้วช่วงนี้นะคะอ๋อก็ต้องไปสอบแกดแพดเก้าวิชาสามัญเพื่อเอาคะแนนตรงนั้นมาในรอบที่สามนี้ใช่ไหมสำหรับ
ใช่ครับ
ที แคส
ใช่โดยที
ค่ะ
แคส รอบสามเนี่ยมันจะเป็น admission หนึ่งกับ admission สองครับซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วเขาจะแยกเป็น admission หนึ่งรอบสาม
อืม
admission สองคือรอบสี่ครับ แต่ปีนี้เราจะรวบยอดให้เป็นรอบเดียวกันครับ
อืม ค่ะค่ะ
เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็อันนี้ก็จะมีโอกาสในการติดสูงขึ้นครับ
อ๋อค่ะค่ะแต่ว่าพอพอรวบระยะเวลามาแต่ความเข้มข้นของการตัดคะแนนหรือว่าคิดคะแนนมันก็ยังต้องมีแปลว่าโอ้น้องก็ต้อง
ครับ
หนักมากขึ้นสิคะเนี่ย
ใช่ครับแต่การสอบครั้งนี้พอรวบกันเป็นครั้งเดียวครับ admission หนึ่ง admission สอง
ค่ะ
admission หนึ่งเนี่ยครับมันคือการที่คะแนนเนี่ยเขาจะกำหนดโดยมหาลัย
ค่ะ
admission สองเนี่ยโดยทปอครับ
ค่ะ
โดยส่วนกลางอ่าคราวนี้ครับเขาจะให้ยื่นทั้งหมดสิบอันดับเลยครับที่เราชอบครับจะเป็น
อ๋อ
admission หนึ่ง admission สองหรือผสมกันหรือเอาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้สิบอันดับเลยครับ
อืม อืมสิบคณะที่น้องๆเลือกอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ก็จะ ใช่ครับแต่ว่าน้องก็เลือกจากชอบสุดเรียงอันดับมาสิบอันดับก็จะได้เป็นคณะที่น้องชอบได้ครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะอันนี้ก็มีข้อดีเนาะรวบระยะเวลาแล้วก็ยื่นไปเลย
ใช่ ข้อดีอีกครับก็คือไอการจัดสอบครั้งนี้เขารวบยอดครับแต่เขาไม่ได้ตัดว่าเด็กจะไปได้อันดับแปดอันดับเก้าหรือว่าถ้าไม่ได้สิบอันดับก็จะหลุดไปเลยนะครับเขาจะมีการประมวลผลใหม่ครับก็คือ
อืม
แจ้งผลสอบก่อนเด็กจะเลือกเลยก็ได้หรือเด็กจะขอเอาอันดับที่ดีกว่าก็ได้เพราะจากปีที่แล้วแล้วมาครับบางคนได้อันดับต้นๆแล้วก็ยังมีการสละสิทธิ์บ้างครับ
อ๋อ
ครับ
ไปได้ในคณะที่ไม่ได้อ๋อไปเปลี่ยนใจก็มีแต่ว่ารอบนี้คือข้อดีก็คือน้องยื่นได้สิบคณะเนาะอืม
แบบเปลี่ยนใจอะครับ ครับ น้อง ใช่ครับสามารถยื่นใหม่ได้แต่ว่าน้องก็จะมีโอกาสในเข้าในคณะที่ตัวเองชอบมากขึ้นครับ
ค่ะ ยื่นใหม่ได้ อืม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 นี่คือข้อดีแล้วทางมหาวิทยาลัยของเรานะโดยเฉพาะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพอันนี้จะมีเปิดติววิชาอะไรให้เหรอคะ
อ่าตอนนี้ครับทางมหาวิทยาลัยของเราครับคณะวิทยาศาสตร์เราร่วมกับสำนักการศึกษากรุงเทพครับก็มีการจัดติว
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับติวโอเน็ตครับ
อืมติวโอเน็ตค่ะ
ก็จะมีวิชาทั่วไปเลยครับก็คือมีภาษาอังกฤษมีคณิตศาสตร์แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะครับก็มีจัดติวให้ครับ
อืม อืม ติวให้นะคะ แล้วน้องๆคนที่สนใจเขาต้องทำยังไงล่ะถ้าอยากจะไปติวกับทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชของเรา
ปัจจุบันนี้ครับที่ตอนนี้จัดติวก็จะมีโรงเรียนในเครือกทมเก้าโรงเรียนครับโดยเราไปสอนสดที่โรงเรียน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ไปสอนสดที่โรงเรียนแล้วก็จะมีอีกแปดโรงเรียนนะครับ
อืมอืม
เป็นออนไลน์สดออนไลน์ครับ
อืมค่ะอ๋อ
แปลว่านักเรียนที่สนใจครับ
ค่ะ
เราสามารถเรียนแบบออนไลน์ได้ก็คือทุกการติวของเราครับเราจะมีการบันทึกวิดีโอไว้ครับ
อืมค่ะ
เราก็จะแขวนไว้ทางเว็บไซต์ถ้านักเรียนคนไหนอยากมาติวโอเน็ต ใครก็ได้ครับที่สนใจจะเป็นเด็กม
ค่ะ
ห้า เตรียมตัวล่วงหน้าเด็กม หก เตรียมสอบก็สามารถติดตามทางเว็บไซต์มหาลัยของนวมินทราธิราชครับหรือ
อ่า
Facebook ครับ
ค่ะ ค่ะหรือว่า Facebook นะคะถ้าเป็นเว็บไซต์ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็มยู
เอ็นเอ็ม ยู
ดอท เอซี
ใช่ครับ
ดอท ที เอช นะคะหรือว่าเข้าไปที่ Facebook ก็พิมพ์มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชพิมพ์ภาษาไทยเนาะก็สามารถจะดูย้อนหลังหรือจะดูซ้ำๆกี่รอบก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับดูกี่รอบก็ได้
สำหรับวิชาที่ติวกันนี้เนาะอืมเป็นวิชาพื้นฐานนะใครที่อยากจะเข้ามานั่งติวกันแบบเข้มข้นนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะแล้วตอนนี้นักเรียนที่เราไปติวให้มีกี่โรงเรียนของกทมนะคะที่ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัย
ครับ อ่ะเก้าโรงเรียนในสังกัดกทมครับ
อ่าๆค่ะค่ะ
เริ่มติวมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วครับ
อืมค่ะแล้วเป็นไงผลตอบรับนักเรียนเขาเข้าใจกันมากขึ้นหรือสนุกกับการต้องมานั่งติวกันไหม
ก็ การติวของเราครับเราก็เน้นเนื้อหาครับแล้วก็ไปที่โจทย์แล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรครับปฏิสัมพันธ์กับเด็กครับเด็กก็
อืม
ครับมาเรียนกันเต็มแล้วก็สนุกสนานครับเรา
อืมอืมอืมค่ะ
เน้นไปที่ให้ติวโอเน็ตเลยครับ
ทำโจทย์อ๋อแก้โจทย์ปัญหาให้น้องๆเขาสามารถเข้าใจกันได้ง่ายๆนี้ก็คือข้อดีนะคะ
ครับ
อืมค่ะแล้วสุดท้ายนี้ทางมหาวิทยาลัยมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่เขาเตรียมตัวกับการที่จะต้องสอบ
ใช่ครับ
ที แคส กันไหมคะ
ก็อยากให้อ่านักเรียนทุกคนครับที่เตรียมสอบ ที แคส ครับก็ตอนนี้ก็ฟังแล้วก็เข้าใจระบบ ที แคสเราต้องรู้ว่าต้องสอบรอบไหน
อืม อืมอืม
จะได้เตรียมความพร้อมครับแล้วเราอยากเป็นอะไรแล้วก็ไปยื่นคณะ ที่เราชอบครับ
อืมติดต่อไปที่มหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ติดตามตารางสอบเขาจะมีสอบแกดแพดอะไรกันเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเอาฝากไว้ด้วยนะใครที่สนใจเข้าไปอีกครั้งนะคะเป็นเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะที่ไปติววิชาหลักๆวิชาสามัญให้กับน้องๆนะเข้าไปดูได้ย้อนหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าเข้าไปได้นะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะหรือว่า Facebook มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะอาจารย์วัชรพลคงพิบูลกิจนะคะอาจารย์ภาควิชาการศึกษาทั่วไปคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพนะคะ
พลวัตเศรษฐกิจทิศทางการลงทุน